อ่ะยังอยู่กันที่เรื่องภาพที่ถูกแชร์ออกมานะคะความสัมพันธ์ระหว่างคุณอนุทินกับเบนสมิธรวมถึงคุณเอกนิตินะคะแล้วก็บิ๊กแดงนะคะแล้วก็อีกหลายคน
ครับ
ปรากฏว่าวันนี้แม้ว่าท่านนายกเนี่ยจะออกมาชี้แจงว่ารู้จักแต่ไม่ได้สนิทนะคะ ปรากฏว่าทางโฆษกพรรคเพื่อไทยท่านก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงแถลงข่าวเลยนะบอกว่าไม่เชื่อหรอก เชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณอนุทินกับเบนสมิธไม่ใช่แค่เพื่อนของเพื่อนของเพื่อนนะคะส่วนกรณีที่คุณอนุทินเนี่ยท่านออกมาบอกว่าดูสิตอนนั้นอ่ะผมเนี่ยไม่ได้ให้สัญชาติไทยกับเบนสมิธก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ผมเนี่ยต้องหลุดจากเก้าอี้นะคะรัฐมนตรีมหาดไทยแล้วก็ถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล ปรากฏว่าทางโฆษกเพื่อไทยเขาออกมาบอกเลยไม่ใช่ที่คุณหลุดจากเก้าอี้มหาดไทยน่ะเป็นเพราะคุณทำงานไม่เป็นนะคะคุณศึกสิทธิ์นะคะศรีจอมขวัญโฆษกพรรคเพื่อไทยค่ะวันนี้ก็ออกมาแถลงข่าวนะคะตั้งข้อสังเกตกรณีที่มีภาพของคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะไปร่วมเฟรมกับคุณเบนสมิธนะคะบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นรูปเก่าก็ตามเถอะตามที่ได้ชี้แจงเนี่ยนะแต่รูปที่ออกมาเนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยว่า มันอยู่ในหลายสถานที่หลายเวลาหลายกรรมหลายวาระนะซึ่งล่าสุดคุณอนุทินก็บอกเองบอกว่าก็เจอกัน ห้าหก ครั้งนี่ไงแสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์เนี่ยคงไม่ใช่การเจอกันผ่านๆในงานนะต้องตั้งข้อสังเกตว่าความสัมพันธ์นี้ลึกซึ้งแค่ไหน ประเด็นต่อมาคุณศึกสิทธิ์บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยสังคมและพรรคเพื่อไทยก็ตั้งคำถามนะเกี่ยวกับบุคคลในรูปหลายครั้งว่าเอ๊ะมีความสัมพันธ์มีความเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยไหมแล้วก็มีคำถามไปยังบุคคลในรัฐบาลโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีเองก็หลายครั้งอ่ะและทำไมก่อนหน้านี้ท่านนายกไม่เคยชี้แจงเรื่องเหล่านี้มาก่อนเลยจนกระทั่งมีรูปออกมาในสื่อถึงเพิ่งจะออกมาชี้แจงนะคะ อ่ะประเด็นที่สาม ภาพเหล่านี้นะคะเกี่ยวโยงกับความล่าช้าในการจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของรัฐบาลด้วยไหม และเกี่ยวกับการจัดการกับบุคคลในรัฐบาลที่มีข่าวเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยหรือเปล่านะแล้วก็มีการยกตัวอย่างบอกว่าแต่กรณีรัฐมนตรีกระทรวงดีอีอะค่ะคุณชัยชนกใช่ไหมที่ก่อนหน้านี้ตอนที่ท่านรับตำแหน่งใหม่ๆท่านเคยพูดในสภาบอกว่ามีคนเสนอสินบนสี่สิบล้านอะ ซึ่งคุณศึกสิทธิ์บอกว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ได้รับคำตอบเลยนะว่าไอ้คนที่เสนอสินบนสี่สิบล้านน่ะเป็นใครอันนี้ก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเอ๊ะมันมีความเชื่อมโยงกันด้วยหรือเปล่าค่ะ
การเป็นการพบกันหลาย ๆ ครั้ง ถ้ามันเป็นเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนจริงๆเนี่ยมันก็คงเจอกันเต็มที่แค่ครั้งสองครั้ง แต่อย่างที่เห็นในรูปออกมามันต่างกรรมต่างวาระ มีทั้งนั่งกินข้าวด้วยกัน หรือแม้กระทั่งเดินทางไปต่างประเทศด้วยกัน เพราะฉะนั้นคิดว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันคงไม่สามารถปฏิเสธได้ง่าย ๆ ว่าเป็นแค่เพื่อนของเพื่อนนะครับ มันจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่านั้น อย่างที่บอกว่ามันมีความข้อสังเกตก็คือมันมีความยึดโยงกันหลายอย่าง จากการบริหารจัดการการแก้ปัญหาเรื่อง call center ตั้งแต่ที่ท่านเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับที่ทุกอย่างดำเนินการอย่างล่าช้าไม่ว่าจะเป็นการตัดน้ำตัดไฟก็ตามนะครับผมจนกระทั่งมาเป็นนายกรัฐมนตรีการจัดการกับ call center เนี่ยก็ทำได้อย่างล่าช้ากว่าที่ควรจะเป็นนะครับรวมถึงเคสที่เมื่อกี้ผมยกขึ้นมาว่า รัฐมนตรีดีตั้งแต่วันที่รับตำแหน่งมาเนี่ยบอกว่ามีคนเสนอสินบนสี่สิบล้านมาเนี่ยถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีคำตอบเพราะฉะนั้นก็อดตั้งข้อสังเกตไม่ได้ครับว่าความสัมพันธ์ในรูปเนี่ยมันเป็นมากกว่าเพื่อนของเพื่อนหรือเปล่า
ที่ผมบอกโดน
คุณศึกษิตพูดต่อด้วยนะ บอกว่ากรณีของคุณอนุทินน่ะที่บอกว่าพ้นตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เพราะไม่ให้สัญชาติกับเบนสมิธคุณศึกษิตยืนยันนะบอกว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องสัญชาติอะไรเลย มันมีแค่เหตุผลเดียว คือท่านทำงานไม่เป็น ตั้งแต่การตัดน้ำตัดไฟคอลเซ็นเตอร์ล่าช้า แล้วก็ทำงานไม่เป็นก็เป็นที่ประจักษ์ต่อประชาชนทั่วประเทศ ในตอนที่ท่านเข้ามาเป็นนายกนี่แหละ ตอนนี้ประชาชนหลายแสนคนบอกกำลังแช่น้ำอยู่สี่เดือนแล้ว สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง โดยเฉพาะในภาคใต้ คุณศึกษิตบอกว่าเนี่ยมันเห็นชัดเลยว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีที่ทำงานไม่เป็น และน่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ใช้เวลาสั้นที่สุดในการพิสูจน์ตัวเองว่าทำงานไม่เป็น ตั้งแต่มีประวัติศาสตร์มานะคะ และดูจากการที่การบริหารและการสื่อสารของรัฐบาล น่าจะเป็น you have no idea what you doing มากกว่านะความหมายก็คือคุณไม่รู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่มากกว่านี่เขาขยันพูดภาษาอังกฤษเป็นวลีกันนะทั้งรัฐบาลทั้งฝ่ายค้านเลยนะ
อืม ครับ
สำหรับพรรคเพื่อไทยนะข้อมูลเหล่านี้ยิ่งตอกย้ำว่าในฐานะพรรคฝ่ายค้านก็ต้องใช้กลไกในสภาในการทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาล ขอย้ำว่าไม่มีดีลใดๆทั้งสิ้น การอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นสิทธิ์และเป็นหน้าที่ของฝ่ายค้าน การตัดสินใจยุบสภาเพื่อหนีการตรวจสอบเป็นการตัดสินใจของรัฐบาลแบ่งกันให้ชัดเจนนะคะ และขอตั้งคำถามไปยังพรรคฝ่ายค้านอื่นๆด้วยนะ ตอนนี้รัฐบาลบริหารจัดการในรูปแบบนี้ความเสียหายยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันเพียงพอแล้วหรือยัง
อืม
ที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจค่ะ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องสัญชาติเลยนะครับการที่ท่าน อนุทินที่เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเราตัดสินใจให้ท่านพ้นตำแหน่งไปเพราะว่าท่านทำงานไม่เป็นท่านบริหารจัดการไม่ได้นะครับตั้งแต่ call center รอบที่แล้วถ้าเราจำภาพในข่าวได้ก็คือกว่าจะตัดน้ำตัดไฟได้เนี่ย ผู้ร้ายหนีไปหมดแล้วนะครับต้องรอตัดงานตัดริบบิ้นแล้วจนกระทั่งท่านมาเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนี้ผมว่าประชาชนทั้งประเทศก็เห็นแล้วนะครับว่าพิสูจน์เป็นประจักษ์แล้วว่าทำงานไม่เป็นนะครับตอนนี้อย่างที่บอกพี่น้องประชาชน เป็นหมื่นหมื่นครัวเรือนจมน้ำมาสี่เดือนแล้วนะครับ ภาคใต้ยังนับจำนวนผู้เสียชีวิตไม่ครบเลยนะครับและการสื่อสารที่ผ่านมาเนี่ยกลับไปกลับมาการตั้งคณะกรรมการที่มันทับซ้อนต่างๆออกมาเนี่ยทำให้ไม่สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างโดยตรงเนี่ยเห็นได้ชัดว่าสาเหตุที่ท่านพ้นไปเป็นเพราะการทำงานของท่านทำไม่ได้เองไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสัญชาติใดทั้งสิ้นครับ
แต่ประเด็นยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่ตัวคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็เป็นคนตอบคำถามสื่อเองนะว่าไม่ยื่น
ค่ะ เออว่ายังไม่ยื่น
บอกว่าจะให้รัฐบาลทำงานแก้น้ำท่วมก่อนแต่คุณศึกสิทธิ์เหมือนเรียกร้องอีกพรรคก็น่าจะหมายถึงพรรคประชาชนนะ
ค่ะ เออบอกว่าถึงเวลาแล้วหรือยังเนี่ยรัฐบาลบริหารงานแบบนี้ถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะต้องยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเอ๊ะแต่ว่าตัวพรรคเพื่อไทยเองบอกว่ายังไม่ยื่นนะ
เอ อ ก็ยังไม่ยื่น
เออก็แปลกๆนะคะ
นะ ครับ
อ่ะส่วนกรณีที่มีภาพหลุดออกมาช่วงนี้นะคะเปิดโปงบอกว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองดิสเครดิตทางการเมืองของรัฐบาลของคุณอนุทินด้วยหรือเปล่าคุณศึกสิทธิ์บอกว่าเห็นได้จากการบริหารจัดการน้ำท่วมภาคใต้ต่อให้ไม่มีภาพนี้ออกมาการบริหารจัดการของท่านนายกก็อยู่ในขั้นที่ต่ำมากภาพนี้ออกมาก็คงไม่ได้ทำให้มันแย่ไปกว่านี้แต่มันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการบริหารจัดการของท่านนายกเนี่ยไม่ได้เข้าตาประชาชนนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งค่ะคุณรังสิมันต์โรมนะคะสสพรรคประชาชนท่านก็ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook นะคะหลังจากที่มีภาพ คุณอนุทินร่วมเฟรมกับเบนสมิธนะคะ สามสี่ ข้อด้วยกันนะข้อแรกเนี่ยบอกว่านี่หรือเปล่าที่เป็นคนที่ทำให้คนอย่างเบนสมิธเนี่ยจึงไม่มีใครกล้าแตะต้องจนถึงวันนี้เนี่ยยังไม่มีการออกหมายจับ สรุปจะช่วยกันใช่ไหมคงไม่ต้องพูดถึงการออกหมายแดงของอินเตอร์โพลเพื่อตามล่าตัวจากต่างประเทศคงไม่มีวันเกิดขึ้นหรือเปล่านะสองคือการยึดอายัดทรัพย์เนี่ยเป็นแค่การลดกระแสสังคมใช่ไหมเดี๋ยวก็จะปล่อยทรัพย์คืนพวกแก๊งสแกมเมอร์ไปสรุปรัฐบาลไม่เอาจริงใช่ไหม
อืม
เช่นนี้แล้วเนี่ยเหยื่อสแกมเมอร์เมื่อไหร่จะได้เงินคืนนะคะข้อสามบอกว่าเพราะมีบางคนนะมีภาพพวกนี้อยู่นะร้อยเอกธรรมนัสจึงยังคงทำหน้าที่เป็นรองนายกต่อไปได้เพราะคงกุมความลับเอาไว้มากท่านอนุทินจึงไม่กล้าปลดคุณธรรมนัสแม้ว่าจะมีความเชื่อมโยงกับคุณเบนสมิธก็ตามข้อสี่บอกว่าไม่น่าเชื่อว่าแก๊งสแกมเมอร์น่ะจะยิ่งใหญ่บนผืนแผ่นดินไทยได้ขนาดนี้มีเครือข่ายกว้างขวางอย่างไม่น่าเชื่อ
อืม
เจ้าหน้าที่รัฐจะกล้าปราบทุนเทายึดประเทศหรือไม่ก็เป็นการตั้งคำถามมาจากคุณรังสิมันต์โรมนะคะ
ครับ